ลำดับต่อไปก็เป็นการพูดถึงเรื่องจุดยืนรัฐบาลไทยต่อ กรณีปาเลสไตน์นะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวิทย์ บารูนะครับ เชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องนะครับ มันเป็นความบังเอิญหรือยังไงไม่ทราบว่า พรุ่งนี้ ทาง สมาชิก สมัชชารัฐสภาแห่งเอเชีย ซึ่งเป็นส่วนของประเทศไทยจะเดินทางไปที่ ประเทศอาเซอร์ไบจัน ผมในฐานะเป็นหัวหน้าของ ตัวแทน คณะของไทยเนี่ยนะครับก็จะเดินทางในคืนพรุ่งนี้เวลา 5:45 น.ไปที่อาเซอร์ไบจัน ถามว่า ภารกิจที่เราไป ในส่วนนี้นะครับ เรามีคณะกรรมาธิการ ที่หลักๆมีอยู่4อย่าง อย่างหนึ่งก็คือ กรรมาธิการทางด้านงบประมาณและแผนงาน อันที่สองก็คือกรรมาธิการทางด้าน เศรษฐกิจกรรมาธิการทางด้าน กรรมาธิการทางด้านการเมือง นะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ กรรมาธิการทางด้าน เดี๋ยวจำไม่ได้ตอนนี้นะฮะ จะบอกว่า ในทุกกรรมาธิการก็จะมีการพูดคุย แล้วก็ในคณะเนี่ยมันมีประมาณ43นะฮะ43ประเทศ ที่ เป็น สมาชิก ของคณะ สมัชชาสมาพันธ์สมัชชา รัฐสภาแห่งเอเชีย ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น สมัชชาอันนี้ คนโดยทั่วไป ไม่ค่อยที่จะมาเป็นกัน เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศทางด้านตะวันออกกลางและก็ประเทศทางเอเชียกลาง ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศมุสลิม แต่ไม่ใช่มุสลิมทั้งหมดนะครับ ก็มีประเทศอย่างเช่นซีเรียอย่างเช่นจีนอย่างเช่นกัมพูชา เวียดนามมาเลเซียก็ยังอยู่ในประเทศนี้ โดยปกติในการประชุมจะมีประมาณ27 ถึง 30 ประเทศเข้ามาร่วม อยากจะแจ้งที่ตรงนี้นะครับนี่คืออันหนึ่งนะแถลงการที่เมื่อ ปีที่แล้ว นะครับ จะบอกว่าสิ่งที่ท่านเห็นข้างหลังนี่นะเป็นถ้อยแถลงที่ผมแถลง เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ แปลเป็นภาษาไทย จะต้องส่งให้แก่กระทรวงต่างประเทศดูก่อนจะไป เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านโยบายของรัฐบาลอย่างไร แรกทีเดียวนะครับรัฐปาเลสไตน์เนี่ย ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่รับรองให้การรับรองตั้งแต่แรกเลย ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์เนี่ย ว่าเป็นรัฐอิสระ เพราะฉะนั้นวันนี้ ประเทศไทยก็ยังยืนอยู่ที่จุดนั้น ด้วยความที่เห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องเข้าไป นะครับเพื่อที่จะค่อยบอกแก่ประเทศไทยว่า จริงๆข้อเท็จจริงนั้นคืออะไร ผมก็ได้เข้าคณะกรรมาธิการนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ดังที่พวกเราเห็น ปรากฏทั้งเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเสียดายภาษาอังกฤษไม่ได้มีในนี้ นะครับ จะบอกว่า ในทางการเมืองนั้น เราสามารถที่จะไปสู่จุดของการช่วยเหลือพี่น้องเราได้ โดยใช้องค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้เพื่อที่จะ นำความทุกข์ยากและกระจายให้โลกได้รับทราบ ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กล่าวมาโดยทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันออกไม่ว่าจะเป็น อิสราเอลเองก็แล้วแต่ นะไซออนิสต์เองก็แล้วแต่ นะครับ ล้วนแต่เป็นวาทกรรม เรื่องของ สิทธิเสรีภาพและ อิสรภาพนั้น มันเป็นเพียงแค่วาทกรรม ถ้าเราไม่ทุกภาคส่วนไม่เข้าไป ในขณะที่รัฐบาลก็ไม่ได้ว่าอะไร เหมือนที่เราจัดวันนี้นะครับจะยังไงจะมีอะไรก็แล้วแต่บนพื้นฐานของมนุษยธรรมและบนพื้นฐานของประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ รับรอง การมีจริงการอยู่จริงรับรองรัฐเอกราชของปาเลสไตน์ นะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกร้องนะครับว่า ฝั่งตะวันออกของปาเลสไตน์จะต้องเป็นเมืองหลวง นะครับ ฝั่งตะวันออก เรียกว่าเยรูซาเล็มตะวันออกจะต้องเป็นเมืองหลวง ผมเคยไปนอนที่เยรูซาเล็มเคยไปนอนที่เทลอาวิฟ เคยไป อาละหมาดใน มัสยิดอัลอักซอ นะครับ จะบอกว่ามีอีกหลายส่วนที่เราจะต้องกล้าที่จะสู้กล้าที่จะพูด นะครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องทุกท่านว่า ความจำเป็นและก็สิ่งที่พวกเราได้คิดมานะในการที่จะ ไปสร้างโรงเรียน นะครับ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งนี้จะกระตุ้นให้ทั่วโลก ช่วยเหลือปาเลสไตน์ในทุกแห่งที่พี่น้องมุสลิมมีอยู่ ตอนที่ผมไปพูดถึงเรื่องนี้ พวกที่มาจากเวเนซุเอลา มาจากเอกวาดอร์ มาจาก โคลัมเบีย มาจากบราซิลนะครับ มาร่วมกันถกเถียงเรื่องปาเลสไตน์เขาไม่ได้เป็นมุสลิมเลยฮะ เขาไม่ได้เป็นมุสลิม เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่นี่คือสิ่งที่เขารับไม่ได้ นะครับกับความโหดร้ายทารุณของ อิสราเอลที่กระทำต่อพี่น้องปาเลสไตน์เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาที่อาจารย์ดร.กอซาลีพูดเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่างน้อยที่สุด ผมทำแล้ว อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านอย่างเช่นวันนี้ เราเคยพูดเรื่องถึงกองทุน ประจำครอบครัว ของ ทุนกองทุนที่จะช่วยเหลือให้แก่ปาเลสไตน์ควรจะมีเมื่อจะมีนะ ผมจะดำมันหนักของผมอยู่ที่กรุงเทพ ครอบครัวผมตั้งกองทุนอันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวจะส่งมานะครับจะส่งมาเป็นเหรียญ ที่ใส่เข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน ลูกผมนึกว่าครอบครัวภายในก็จะใส่เข้าไป เพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นจริงในการช่วยเหลือพี่น้องเราจะมากจะน้อยไม่เกี่ยวแต่ให้นี้เป็นอามาที่เราทำทุกวัน พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับเราเพียงแค่ ช่วยเหลือ นะครับโดย สายเลือดของความเป็นพี่น้องกัน แล้วก็โดยทางรัฐบาล ก็ไม่ได้ห้ามเรา นะครับ ไม่ได้ห้ามเราไม่ได้การนโยบายของรัฐบาลไม่ได้มีว่าเราจะต้องตัดความสัมพันธ์อะไร คนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมจากอเมริกาใต้ ได้เดินทางมาพูดเรื่องราวของพี่น้องเราปาเลสไตน์ ที่อิสตันบูล ในปีที่แล้วเดือนเมษาปีที่แล้ว นับภาษาอะไรกับเรา ซึ่งมีสายสัมพันธ์ นะของความเป็นพี่น้องกันนี่นะครับก็อยากจะเชิญชวนสิ่งใดที่เราทำได้ นะครับเราก็ควรที่จะรีบทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าวันนี้มันผ่อนคลายลงแล้วก็เราก็จบในเรื่องของปาเลสไตน์ไม่ได้ต้องไปต้องเดิน ไม่ว่าจะในสภาเราก็พูดในระหว่างประเทศรัฐสภาระหว่างประเทศเราก็พูด นะครับอินชาอัลลอฮ์ดุอาว่าให้พรุ่งนี้ผมเดินทางไปอาเซอร์ไบจานแล้วก็เรื่องนี้ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเพิ่มตรงนี้ เรื่องของ ผมเสนอข้อมติซึ่งทางที่ประชุมรับไว้นะครับก็คือ ข้อมติที่เกี่ยวผมตั้งไว้ว่า moral halal moral economy ซึ่งไปรอบนี้ ก็คิดว่าจะได้พูดต่อในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น การเป็นตัวแทนของพี่น้องตรงนี้ไม่ใช่ในเรื่องของตะปงตะพานอย่างเดียว เราต้องทำได้ในระดับระหว่างประเทศในระดับการประชุมที่เป็นการประชุมนอกประเทศเราต้องทำได้ด้วยเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเราทั่วโลกและมนุษยชาติทั่วโลกเช่นเดียวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์